ต่อนะคะช่วงนี้ไปดูข่าวของบรรยากาศที่คนบันเทิงแล้วก็ผู้ที่ไปร่วมงานแสดงความอาลัยนะคะในงานฌาปนกิจศพคุณซันนี่ยูโฟอดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ ในงานมีการร้องเพลง Daddy's Home ร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับคุณซันนี่ด้วยค่ะ
Your best friends once told me you had teardrops in your eyes. Daddy's home. Daddy's home to stay. Hey, hey. Best friends once
เป็นเพลง Daddy's Home นะคะที่คุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการมาร่วมร้องเพลงกับแฟนคลับของคุณซันนี่เพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณญาณวุฒิสุทธิวาทหรือว่าคุณซันนี่ยูโฟอายุ ห้าสิบ ปีที่วัดเหล่าย่านพระรามสองเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ทางคุณตู่บอกว่าเพลงนี้คุณซันนี่เคยร้องในงานเลี้ยงวันเกิดของครอบครัวแก้วบัวสายเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมปี หกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะแล้วก็บอกด้วยว่าสนิทกับคุณซันนี่ยูโฟมาตั้งแต่ สิบ ขวบเพราะว่าคุณซันนี่จะเข้าไปที่บ้านแล้วก็ไปเรียนร้องเพลงค่ะโดยคุณซันนี่จะนับถือพ่อของคุณตู่เหมือนพ่อของตัวเองแล้วทุกๆครั้งที่มีการจัดงานวันเกิดครอบครัวแก้วบัวสายคุณซันนี่ก็จะเดินทางมาร่วมด้วยทุกปีนะคะปีสุดท้ายที่ได้เจอกันก็คือก่อนที่โควิดจะระบาดก็ประมาณ สี่ ปีก่อนซึ่งซันนี่ได้ร้องเพลงนี้ในงานวันเกิดครั้งนี้ก็เลยอยากนำเพลงนี้มาร้องต่อแล้วก็อยากบอกรักน้องคนนี้ตลอดไปค่ะ
คุณพ่อบอกกับซันนี่ในวันนั้น ตอนที่ซันนี่ก็ยังเด็กอยู่นะคะ ใช้ชีวิตแบบไตร่ตรอง แต่ไม่ได้ไต่เต้านะลูก จำไว้นะ เป็นคำสอน ขอบคุณมากที่หลายๆประโยคนั้น มันทำให้พี่ซันนี่สู้มาได้ถึงทุกวันนี้ แม้กระทั่งตัวคนเดียวเราก็สู้ได้ แล้วก็จะนึกถึงป๋า ก็อยากให้รู้ว่าไม่ว่าจะยังไง พ่อแม่เรา อบอุ่นที่สุด
บรรยากาศงานศพของคุณซันนี่ยูโฟจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะคะท่ามกลางครอบครัวเพื่อนสนิทศิลปินดารารวมถึงแฟนคลับมีกำหนดการประชุมเพลิงเมื่อช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่มีการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่รักคุณซันนี่แล้วก็เมื่อสองวันที่แล้วนะคะคุณเก๋ชลดาเนี่ยก็พาสุนัขทั้งสองตัวของคุณซันนี่มาเหมือนกับว่าส่งคุณซันนี่ด้วยนะคะตอนนี้มูลนิธิ
ค่ะ
The Voice ก็กำลังพยายามหาบ้านที่เหมาะสมให้กับทั้งสองตัวอยู่นะคะอายุประมาณห้าปีทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ใครที่อาจจะมีจิตเมตตาอยากจะเลี้ยงดูสุนัขของคุณซันนี่ต่อก็ติดต่อไปที่มูลนิธิ The Voice ได้ด้วย
ค่ะคุณซันนี่เป็นห่วงมากสองตัวนี้
ใช่ค่ะ อืม